สวัสดีค่ะนักเรียนครูสุมนค่ะครูสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป สอง ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องชาวพุทธตัวอย่างนะคะ ส่วนเรื่องเนื้อหาให้นักเรียนไปชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
เราทำความดี การปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนเองนับถือ และการศึกษาการทำความดีของบุคคลต่างๆ เช่น พุทธสาวก ชาดก ชาวพุทธตัวอย่าง รวมทั้งเห็นคุณค่าของการทำความดีเหล่านั้น จะช่วยพัฒนาตนเองให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ ในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ คุณครูได้เล่าถึงแบบอย่างของการทำความดีนะคะ พุทธสาวกนะคะ ก็คือสามเณรราหุล วรุณชาดก วานรินทชาดกกันไปแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงชาวพุทธตัวอย่างค่ะ ชาวพุทธตัวอย่าง ชาวพุทธตัวอย่างหมายถึง บุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธ และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทางศีลธรรม ชาวพุทธตัวอย่างที่ควรศึกษาในชั้นนี้ มีดังต่อไปนี้ค่ะ สมเด็จพระอริยวงศญาณ สมเด็จพระสังฆราช และสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร วชิราลงกรณ ราชาภินิสกรมนาจารย์ สุขุมธรรมวิธานธำรง อริยวงศาคตญาณวิมล สกลมหาสังฆปรินายก สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูจะเล่าถึงชาวพุทธตัวอย่างของสมเด็จพระอริยวงศญาณ สมเด็จพระสังฆราช สุขไก่เถื่อนค่ะ สมเด็จพระอริยวงศญาณ สมเด็จพระสังฆราช สุข ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สี่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ประสูติเมื่อ พ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ในสมัยอยุธยา ทรงผนวชเป็นพระภิกษุตอนปลายสมัยอยุธยา พระองค์มีพระเกียรติคุณทางด้านวิปัสสนาธุระ ทรงคุณธรรมด้านเมตตากรุณา แม้แต่ไก่ป่า ซึ่งมีสัญชาตญาณที่ปราดเปรียว และตื่นคน ก็ยังมาหากินรอบๆ บริเวณวัดที่ท่านประทับอยู่ ซ้ำยังเชื่องและพากันมาอาศัยอยู่จำนวนมาก ทำให้ท่านได้รับการถวายสมัญญาว่า สังฆราชไก่เถื่อน สังคมน่ารู้ ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราช เป็นตำแหน่งที่มีฐานะเป็นประมุขของพระสงฆ์ทั้งปวงในประเทศไทยค่ะ สมเด็จพระสังฆราช คือตำแหน่งพระมหาเถระ ผู้เป็นใหญ่สุดในคณะสงฆ์ วิปัสสนาธุระหมายถึง ธุระด้านการเจริญวิปัสสนา ซึ่งเป็นการปฏิบัติเพื่อให้จิตใจสงบค่ะ ไก่ป่า คือไก่ชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่าโปร่ง เช่น ป่าไผ่ จะมีลักษณะปราดเปรียวและตื่นตกใจง่าย